สวัสดีครับวันนี้นะครับพบกับช่อง PJP channel นะครับวันนี้นะครับเรานะครับ ก็จะมาทำอาหารกันนะครับ โดยมีคุณยายนะครับ นี่นะครับ วันนี้จะมาทำเมนูอะไรนะครับ
แกงป่าไก่ค่ะ
อ่านะครับแกงป่า
อันดับแรกก็ใส่น้ำมันนะครับ ใส่น้ำมันเสร็จแล้ว พอน้ำมันเดือด ก็ใส่น้ำพริก แกงนะคะ นี่ค่ะน้ำพริกแกงที่เราเตรียมไว้นี่ค่ะ
นี่นะครับ ใครจะทำเองหรือใครจะซื้อก็ได้นะครับ อันนี้นะครับ
แล้วเราก็ใส่ไปเลย ใส่ปุ๊บ มันก็จะแฉะแฉะ
น้ำพริกแกงนะครับ ก็ใส่ก็ใครนะครับ ก็หาถ้วยได้นะครับ
แล้วก็คน คนอย่างเงี้ยค่ะ คนให้น้ำพริกมันสุก ให้น้ำพริกมันหอม คนไปคนมาให้น้ำพริกมันหอม เปิดไฟแรงนิดนึง
หรือถ้าใครกะปริมาณไม่ถูกนะครับ น้ำมันนะครับ ก็ใส่ประมาณ
หนึ่งช้อนโต๊ะ
ใส่ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะเลยนะครับ น้ำมันนะครับ แล้วของอันนี้นะครับ ก็ใส่ประมาณสอง สองหรือสามช้อนโต๊ะนะครับ
น้ำพริกแกง
ได้ประมาณนี้นะครับ
เสร็จแล้วก็
ใครชอบเยอะก็ใส่เยอะนะครับ อ่า นี่นะครับ
ใส่เกลือใส่เกลือ หนึ่งช้อน นิด
ใส่เกลือนะครับ
ๆแล้วก็ใส่น้ำปลา
น้ำปลานี่นะครับ
จะเอาประมาณหนึ่งช้อน
ประมาณหนึ่งช้อนนะครับ หนึ่งช้อนโต๊ะ
หนึ่งสิขอเปิด
ต้องเปิดที่ดูด ที่ดูดกลิ่นนะครับ ไม่งั้นเหม็นนะครับ
กลิ่นมันจะฟุ้งอ่ะเสร็จแล้วใส่วัตถุดิบคือไก่
ใส่ไก่ลงไปด้วยนะครับ
ลงไปผัด อืม
ช่วยประหยัดต้นทุนได้เยอะเลยนะครับ ไม่ต้องซื้อที่ไหนนะครับ ทำเองเลยนะครับ สำหรับใครที่จะทำนะครับ เดี๋ยวผมแปะวัตถุดิบให้ลงในข้างใต้เลยนะครับ ข้างใต้คลิปเลยนะครับ นี่นะครับ
เคี่ยวให้น้ำพริกกับไก่มันเข้ากัน
ต้องเคี่ยวให้มันเข้ากันนะคะ ไม่งั้นมันจะไม่อร่อยนะครับ ไฟใช้
แล้วเสร็จแล้วเราก็ใส่ น้ำตาลปี๊บ
อ่านะครับ ไฟใช้ไฟ เบอร์อะไรนะครับ
อย่างนี้
ไฟใช้ใช้ไฟประมาณเบอร์สามนะครับ
กลาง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 
ประมาณเบอร์สามนะครับ ผมผมมีถึงเบอร์เจ็ดนะครับ
แล้วก็น้ำตาลทรายหนึ่งช้อน
หนึ่งช้อนแล้ว
แล้วก็คนให้เข้ากัน
ใส่น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนนะครับ แล้วก็คนให้เข้ากันนะครับ
น้ำตาลปี๊บหนึ่งช้อน
น้ำตาลปี๊บหนึ่งช้อนไปแล้วนะครับ
แล้วก็ผัดไปเรื่อยๆจนกว่าไก่จะสุก
ผัดไปเรื่อยๆ ใช้ไฟเบอร์สามเท่านั้นนะครับใช้ไฟกลางนะครับ
วัตถุดิบอันหนึ่ง ก็คือหน่อไม้ต้ม
นี่นะครับหน่อไม้นะครับหน่อไม้ต้มนะครับอันนี้สำคัญนะครับ
เราต้มเรียบร้อยแล้ว
ต้มเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาใส่กันเลยนะครับ
ใส่ใน พริก
อ่า ทัพพีที่สองนะครับอ่าสอง
ใส่สักสามทัพพีพอ
ใส่ประมาณสามทัพพีนะครับ
แล้วก็คนให้เข้ากัน น้ำพริกมันก็จะเข้าไปในเนื้อ ไก่แล้วก็เนื้อหน่อไม้ที่เรา เตรียมไว้
สำหรับที่ใครจะทำอาหารนะครับต้องระวังน้ำมันกระเด็นนะครับ
อันนี้เราก็เปิดไฟแรงเลยค่ะ
ตอนนี้นะครับเราจะเปิดไฟแรงเลยนะครับมาหนึ่งสองสามเปิดเลยครับนี่นะครับ ไฟแรงไม่แรงนะครับดูข้างใต้นะครับ แรงขึ้นนิดหน่อยนะครับ นี่นะครับ พาดูรอบๆนะครับ
เสร็จแล้วเราก็ใส่น้ำ
ต่อไปก็ใส่น้ำนะครับ
น้ำซุป น้ำสต๊อก
นี่นะครับใส่น้ำเลยนะครับ
ให้ท่วมไก่
ใส่น้ำให้ท่วมเลยนะครับ ถ้าใส่น้ำไม่ท่วมมันจะไม่เป็นแกงใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
นี่นะครับ
แล้วก็คนนิดหน่อย ปล่อยให้มันเดือดนะคะ
ปล่อยให้เดือดเลยนะครับ
ใส่เกลือตะมือนิดนึง
ใส่เกลือประมาณหนึ่งช้อนชานะครับ แล้วก็รอก่อนนะครับ มา
เร็วๆ
เราจะปิดฝานะครับให้มันเดือดเร็วๆเลยนะครับ เพราะถ้าการปิดฝาเนี่ยนะครับควันมันจะไม่ออกนะครับแล้วมันจะทำปฏิกิริยาทำให้มันเดือดนะครับใช่ไหมครับ
ใช่ครับ แล้วเลยขาดไม่ได้คือ ซุปไก่ก้อนคนอใส่ลงไปหนึ่งก้อน
นี่นะครับ ใครที่ชอบทำอาหารนะครับก็ลองทำเมนูนี้นะครับ
แกงป่าไก่ ของคุณยายครับ ดูดิ
นี่นะครับ วัตถุดิบนะครับ
มีชะอมมะเขือพวง
มีชะอมและมะเขือพวงนะครับ
ยอดชะอม
ชะอมอาจจะเหม็นหน่อยๆนะครับ แต่ใครว่าหอมก็หอมนะครับ
มะเขือเปาะ
มะเขือเปาะ
ถั่วฝักยาว
ถั่วฝักยาว
มะเขือพวง
มะเขือพวงจะกลมๆอย่างนี้นะครับ
อ่าเดี๋ยวพอเดือดแล้วเราก็จะใส่วัตถุดิบอันนี้ลงไป พร้อมทั้งใบกระเพรา
ใบกระเพรานะครับ
แล้วก็ใบมะกรู
ใบมะกรูด
ด
ถ้าใครไม่เข้าใจนะครับ เดี๋ยวเรานะครับ จะเขียน สูตรไว้ในใต้คลิปเลยนะครับ ถ้าใครอยากทำก็ลองทำกันได้เลยนะครับ เมนูนี้อร่อยนะครับ อร่อย ถ้าใครทานเป็นก็ลองทำดูนะครับ
ปิดก่อนปิดก่อน
เดี๋ยวเราจะ เดี๋ยวเราจะมาดูรอบๆกันก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามารอจนกว่ามันจะเดือดนะครับ เดี๋ยวตอนเดือดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนะครับ มา นี่นะครับ ตอนนี้นะครับ เดือดแล้วนะครับ
เดือดแล้วหน้าตาจะเป็นอย่างนี้
หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับ ถ้าเดือดแล้วนะครับ อาจจะมีส่วนของน้ำพริกนะครับลอยอยู่ข้างบนนะครับ
อ่าเสร็จแล้วเราก็ใส่มะเขือ
ใส่มะเขือที่เรารวมแล้วนะครับลงไปเลยนะครับนี่นะครับ
มะเขือถั่วลงไป
นี่นะครับ เมนูนี้เฉลี่ยแล้วทำประมาณกี่นาทีนะครับ
ครึ่งชั่วโมง
ประมาณครึ่งชั่วโมงได้นะครับ ต้องรอหน่อยนะครับ ถ้าใครหิวนะครับ ก็ทำเมนูนี้ได้นะครับ อร่อย ใส่เพิ่มนะครับ ใส่ให้หมดเลยนะครับ
ใส่ให้หมดเลย
นี่นะครับ ประมาณหนึ่งถ้วยนี่นะครับ ใครหาถ้วยพลาสติกอย่างนี้ได้นะครับ ก็ทำได้นะครับ แล้วแต่ปริมาณเลยนะครับ
นี่ถ้วยน้ำแกงก็
ถ้วยน้ำแกงนะครับเอาใส่เลยนะครับ
ใส่ลงไป
คนให้เข้ากันเลยครับ
ใส่น้ำปลาอีกหน่อย
น้ำปลานะครับ ถ้าใครชอบเค็มก็ใส่เยอะนะครับ น้ำปลาใส่ประมาณครึ่งทัพพีนะครับ หรือว่าหนึ่งทัพพีก็ได้นะครับ
อ่าปิดฝาอีกทีนึง
เวลานะครับจะปิดไฟอีกรอบนะครับ
เพื่อที่ไม่ให้มะเขือดำเพื่อที่มะเขือจะได้ไม่ดำ
เพราะถ้ามะเขือดำมันจะเป็นยังไงนะครับ
ก็ไม่น่าทาน
มะเขือดำมันจะไม่น่าทานนะครับ มันจะไม่อร่อย ด้วยหรือเปล่านะครับ
เดี๋ยวรอให้เดือดแล้วเราจะใส่ผักชะอมที่หอมอร่อย
นี่ครับ
พร้อมทั้งใบกระเพราและใบมะกรูด เราก็
ชะอม ชะอมนะครับ
เราก็จะใส่พร้อมกันเลย
พร้อมมันหมดเนี่ยครับ ชะอมนะครับ ใครว่าหอมก็หอมนะครับ ใครว่าเหม็นก็เหม็นได้นะครับ แต่
แต่ส่วนมากจะมีคนหอม
ส่วนมากจะหอมนะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่นะครับ
เดือดหรือยัง เริ่มเดือดแล้ว
ต้องเดือดอีกรอบนะครับ ต้องปิดฝานี้สองรอบใช่ไหมครับ
ครับ
อันนี้เป็นข้าวกลางวันนะครับ
เอาส่องให้มันใกล้ๆสิ จะได้เห็นเวลามันเดือด
นี่นะครับ คุณอยากให้ส่องใกล้ๆนะครับ เพราะว่าถ้าส่องใกล้ๆคนอื่นจะเห็นนะครับ
สี
ว่าเดือดเป็นยังไง นี่นะครับ
นะพอละ
น้ำมันจะปุดๆอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูตอน เออเปิดฝาอีกนะครับโอเคครับ
อ้าว เปิดแล้วนะ
นี่นะครับ เปิดฝาแล้วนะครับ
แล้วหน้าตามก็จะเป็นอย่างนี้ น่ารับทานไหมคะ
น่ารับประทานมากเลยนะครับ โอ้โห ทุกอย่างดูเข้ากันมากเลยนะครับ
อืม แล้วเราก็จะมาชิมรสชาติ
ชิมรสชาติก่อนนะครับ แล้วตอนที่ชิมนะครับ ต้องเป่าทุกครั้งไหมครับ ต้องเป่า
เป่าสิ ไม่เป่าได้ไงล่ะคะ ไม่เป่ามันก็พอง
อ๋อต้องเป่านะครับ ต้องเป่า อันนี้นะครับ ไม่งั้นปากพองนะครับ ถ้าใครกินร้อนก็กินร้อนนะครับ
อื ม อร่อย อืม เสร็จแล้ว เราก็จะใส่
ใส่
ชะอม ใบมะกร
ใส่ชะอมใบูมะกรูดใบกะเพรา
ดใบกระเพรา
นะครับ ใส่
โรยลงไป
โรยลงไปเลยนะครับ เพื่อให้มีความอร่อยเพิ่มนะครับ
เพิ่มรสชาติ แล้วก็มีประโยชน์ แกงป่านี่มันเป็นแกงที่สูตรโบราณบรรพบุรุษสั่งสอนมานะคะ
อันนี้นะครับแล้วแต่สูตรของทางบ้านเลยนะครับ สูตรทางบ้านเป็นยังไงก็ทำอย่างนั้นเลยนะครับ แต่สำหรับสูตรของผมเนี่ยนะครับ ก็ทำแบบนี้นะครับ หรือใครจะทำแบบนี้ก็ได้นะครับ
อ่า เป็นอันเสร็จ
เสร็จแล้วนะครับ นี่นะครับ
ถ่ายข้างบนบนให้เห็นหน้าหน้า
คุณจะเอาให้ถ่ายบนๆนะครับ
ให้เห็นครับ เสร็จแล้วครับ ถ้าใครอยากรับทานก็ทำดูนะคะ
เดี๋ยวเราไปดูตอนคุณยายรับประทานกันเลยนะครับ มา
ในขณะที่คนทั้งสองกำลังคุยกันอย่
อืม อร่อยมากเลยค่ะ
โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอจบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง PJP channel นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ